สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับ บีบีบารมีพ่อคูณนะครับ บายหรั่งขามสอนะครับ วันนี้เรามีเหรียญเมตตานะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ พิมพ์ห่มเฉียงนะครับ เนื้อนวะนะครับ อ่า วันนี้เรามาให้ความรู้กับเหรียญเมตตาพิมพ์ห่มเฉียงนี้นะครับ มาดูกันครับว่าเราดูกันแบบไหนนะครับนะ กับเหรียญเมตตารุ่นนี้นะครับ พิมพ์ห่มเฉียงนะครับ อ่า เราไปดูกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ให้ดูบริเวณข้างตาหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ ข้างตาหลวงพ่อนะครับ เก๊ทำ เก๊ทำไม่ได้นะครับ เก๊ทำได้นะครับ แต่ไม่ติดแต่ติดแต่ไม่คมชัดนะครับ ให้ดูบริเวณข้างตานะครับ ข้างตาหลวงพ่อจะคมชัดลึกนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ จะคมจะแกะคมเลยนะครับ ลึกลึกเป็นร่องเลยนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ รอยย่นของขอบตานะครับ นี่ฮะ ต้องลึกคมชัดนะครับ พระเก๊ยังติดยังติดพืชๆนะครับ ยังเป็นพืชอยู่นะครับ พระเก๊นะฮะ เนี่ยเราส่องฝั่งนี้ชัด นี่ครับ จะเป็นลักษณะแบบร่องลึกเลยนะครับ อ่า จะร่องลึกแบบนี้นะครับ อ่า ชัดเจนนะครับ อันดับที่สองครับ อันดับที่สองให้ดูริมฝีปากของพ่อนะครับ ริมฝีปากหลวงพ่อนะครับ แกะผู้สร้างแกะบล็อกนะครับ แกะบล็อกได้สวยงามนะครับ จนเห็นรอยแตกของริมฝีปากนะครับ รอยแตกของริมฝีปากนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ข้างล่างจะชัดเจนกว่าด้านบนนะฮะ นี่นะครับ คมนะครับ รอยแตกของริมฝีปากต้องเห็นนะครับ พระแท้ต้องมีนะครับ พระเก๊ยังถอดพืดๆนะครับ ยังไม่คมชัดนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ อันดับที่สามครับ อันดับที่สามให้ดูบริเวณบ่าขวาหลวงพ่อนะครับ ตั้งแต่บ่าขวาหลวงพ่อจะมีขีดนะครับ ขีดนะครับ อันนี้ผู้สร้างทำขึ้นมากันลอกเลียนแบบนะครับ นี่ฮะ จะขีดโค้งแบบตามตามวงเลยนะครับ นี่ฮะ โค้งอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ไม่ต้องส่องก็เห็นแล้วครับ นี่ฮะ นี่นะครับ สอง นี่นะครับ นะฮะ เส้นนี้นะครับนี่ฮะ จะต้องเห็นชัดเจนนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่นะครับบางเหรียญไม่บางเหรียญก็ติดบางๆนะครับบางเหรียญก็ติดบางๆนะครับ แต่ต้องมีนะครับ อ่า ชัดเจนนะครับนี่ครับตั้งแต่บ่าเลยนะครับ ตั้งแต่บ่าขวาหลวงพ่อนะครับ ยาวมาจนถึงนี่เลยนี่ฮะ นี่ฮะ ต้องมีนะครับ อันดับที่สี่ครับอันดับที่สี่ให้ดูบริเวณของขอบนะครับ ขอบนี้ขอบล่างกับขอบบนนะครับ มีสองขอบนะครับ ต่อขอบล่างขอบบนเนี่ย จะมีรอยเป็นวงเดือนนะครับรอยเจียบล็อกเป็นวงเดือนนะครับรอบเหรียญนะครับ ต้องเห็นนะครับ เห็นชัดเจนนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ จะไปแนวเดียวกันนะครับแนวเดียวกันนะฮะ ทั้งล่างทั้งบนนะครับ จะไปแบบนี้เลยฮะ ชัดเจนฮะ ชัดเจนไหมฮะ อ่าชัดเจนนะครับ อันดับที่ห้าครับอันดับที่ห้านะครับ ให้ให้หมุนไปด้านหลังนะครับอันดับที่ห้านะครับ ให้หันไปด้านหลังนะครับ ให้ดูบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงรอยต่อของ รอยต่อของโค้ดมิตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ต้องสะดุ้งนะครับเนี่ยฮะ ต้องสะดุ้งมันเห็นเลยนะครับเนี่ยฮะ ไม่ต้องส่องก็เห็นเลยนะครับจับมาเอียงดูต้องเห็นเลยครับ นี่ นี่นะฮะ นี่นะฮะ จะสะดุ้งเห็นชัดเจนเลยครับผม อ่า อันดับต่อไปครับอันดับที่หกนะครับ อันดับที่หกนะครับ ให้ เราหันไปทางขวานะครับหันไปทางขวาแบบนี้นะครับ ดูขอบตัดนะฮะ หันไปทางขวาแบบนี้นะครับจะมีรอยขีดนะครับรอยขีดตั้งแต่ เริ่มแรกนะครับขีดแรกนะครับแปดนาฬิกานะครับ แปดนาฬิกาเก้านาฬิกาแล้วก็สิบนาฬิกานะครับ อ่า ไม่ชัดไม่ซูมเลย อ่าลองดูนะครับ เส้นนี้นะครับเส้นแปดนาฬิกานะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เส้นแปดนาฬิกาครับ อันนี้เส้นเก้านาฬิกานะครับ แล้วก็สิบนาฬิกานะครับนี่ฮะ ให้ดูตามเข็มนาฬิกานะครับผมจะวัดให้ดูนะครับอันนี้คือแปดนาฬิกานะครับนี่ฮะ แปดนาฬิกา เก้านาฬิกานะครับ เก้านาฬิกาเสร็จแล้วก็สิบนาฬิกานะครับ นี่ฮะ ต้องมีขีดสามขีดนี้ครับ ปกติแล้วนะครับทั้งห่มคุ้มห่มเฉียงนะครับต้องมีนะครับขีดนี้ฮะ แต่บางเหรียญจะมีขีดเยอะขีดมากครับนี่ฮะ ให้พลิกให้พลิกให้ที่ว่าตรงแปดนาฬิกานะครับแปดนาฬิกาจะจะสูงกว่าทุกที่นะครับ แปดนาฬิกา เก้านาฬิกา แล้วก็สิบนาฬิกานะครับ ให้พลิกสามจุดนี้นะครับ สามจุดนี้นะครับ ต้องเห็นครับนี่ฮะชัดเจนเลยครับอันแปด เก้า แล้วก็สิบนะครับ ต้องมีนะครับอันนี้ขอบตัดคือจุดจ่ายตังค์เลยนะครับต้องมีนะครับ อ่า จบนะครับ จบนะครับเหรียญเมตตาห่มเฉียงนะครับดูง่ายครับ ดูง่ายครับอ้าลืม ลืมนี่นะครับ ตัวเลขนะครับให้จำตัวเลขไว้นะครับ ตัวเลขนะครับจะเป็นการตอกมือนะครับ เป็นการตอกมือทำให้ตอกตื้นนะครับไม่ได้ลึกนะครับ นี่ฮะ ตอกตื้นนะครับตอกตื้นคมชัด แล้วก็ตัวเลขจะเส้นเล็กนะครับ อ่าเส้นเล็กแต่ตัวเลขตัวใหญ่ อ่า ตัวใหญ่นะครับ ภาคเก๊ยังยังยังไม่เหมือนนะครับตัวเลขครับ ตัวนี้ก็จำตัวเลขได้ครับจำตัวเลขไปได้นะครับแต่สำคัญที่สุดครับคือขอบตัดนะครับ สำคัญที่สุดเลยคือขอบตัดแปด เก้าแล้วก็สิบนาฬิกาครับผม อ่า จบกันไปนะครับสำหรับเหรียญเมตตาห่มเฉียงนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับวัดบ้านไร่นะครับ อ่า ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะครับ บีบีบารมีพ่อคูณนะครับบายหลังขามสอนะครับขอบคุณครับ